ตามความคืบหน้ากรณีสถานการณ์ชายแดนด้านอำเภอพบพระจังหวัดตากกันหน่อยนะคะ ผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมายังคงอพยพข้ามชายแดนเข้ามาในเขตไทยอย่างต่อเนื่อง หลังการสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลังกะเหรี่ยงต่อต้านรัฐบาลรุนแรงขึ้น ภายหลังจากทหารรัฐบาลเมียนมาเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ และใช้อาวุธหนักยิงสนับสนุน เพื่อยึดฐานที่มั่นอูเกรทะ คืนจากกองกำลังกะเหรี่ยง บริเวณแนวชายแดนด้านตรงข้ามกับบ้านวาเล่ใต้หมู่ที่สอง ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระจังหวัดตาก ส่งผลให้มีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมา ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็คนชราค่ะหนีภัยความไม่สงบข้ามชายแดนเข้ามายังฝั่งไทยเป็นจำนวนมาก บริเวณบ้านมอเกิดไทยหมู่ที่สอง ตำบลวาเล่ ขณะนี้จำนวนกว่า สองร้อยหกสิบ คน เจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่ กองกำลังนเรศวร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอพบพระ และผู้นำชุมชนได้เข้าให้การช่วยเหลือ โดยนำผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาทั้งหมด ไปพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว ซึ่งเป็นโกดังเก็บข้าวโพดที่ติดกับลำห้วยวาเล่ พร้อมทั้งจัดอาหารและน้ำดื่ม ช่วยเหลือผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมา ตามหลักมนุษยธรรมสากล อย่างไรก็ตามตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ มีรายงานว่ายังคงเกิดการสู้รบระหว่างทหารของรัฐบาลเมียนมา และกองกำลังกะเหรี่ยงต่อต้านรัฐบาลเป็นระยะระยะ